สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันครับ หลังวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนั้น เอาชนะทีมเวียดนามไป 3-1 เซต 25-22 25-17 19-25 และ 25-15 ไทยนั้นผงาดคว้าแชมป์ซีวีลีกประจำปี 2024 สนามที่ 1 และสนามที่ 2 ได้สำเร็จครับ หลังจากที่เวียดนามนั้นเกือบสร้างปาฏิหาริย์ได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกหลังเกือบจะชนะไทย แม้จะแพ้ไทยในสุดก็ตามนะครับ มาในแมตช์นี้ที่เวียดนามนั้นมาเยือนที่ประเทศไทยนั้น ก็เล่นเหมือนที่เวียดนามเป๊ะเลย คือเล่นอย่างดุดันเหมือนเดิม ตู้เย็นนั้นก็มีบทบาทสำคัญกับเวียดนามเยอะนะครับ มานัดนี้ไทยเป็นอะไรไม่รู้ทำแต้มเสียบ่อยเยอะพอสมควรนะครับ มาเซตแรกนั้นก็เกือบเสียเกือบตั้ง10คะแนนแล้ว ไทยนั้นขึ้นนำเวียดนามไป 2-0 เซต แม้เวียดนามมันจะไล่มา 1-2 เซตก็ตาม แต่สุดท้ายนั้นลูกยางสาวไทยนั้นก็ปิดจ็อบกับเวียดนามได้สำเร็จ คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จครับ จากความพ่ายแพ้ที่เวียดนามนั้นแพ้ให้กับไทยทำให้มีคอมเมนต์แฟนเวียดนามมีความสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกได้กล่าวว่า ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนั้นเราก็แพ้ให้กับทีมชาติไทยมาบ่อยนัก มันช่างน่าผิดหวังเหลือเกิน คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนนี้เสียความรู้สึกให้กับเวียดนามนิดหน่อยนะครับ คอมเมนต์ท่านต่อมาเลยครับ ตั้งแต่ชุดที่ 1 นั้นเราก็สูญเสียให้กับไทยแล้ว หลังเราชนะเซตที่ 3 มาได้เราก็ฮึกเหิม แต่สุดท้ายนั้นเราก็แพ้ไปในที่สุด คอมเมนต์เวียดนามต่อมานะครับได้กล่าวว่า เวียดนามนั้นแย่ที่สุดในตอนนี้ โดยการบล็อกของผู้เล่นหลายคนนั้นบล็อกได้แย่มาก แต่ทีมชาติไทยนั้นเขาไม่ยอมแพ้ มันแตกต่างจากเวียดนามนัก คอมเมนต์เวียดนามถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่าความกดดันจากหมู่บ้านมันยิ่งใหญ่ยิ่งนัก แต่ไทยนั้นเขาเป็นระดับโลกไปแล้ว เวียดนามนั้นก็ทำผลงานได้ดีที่สุด คุณก็ต้องให้กำลังใจพวกเราบ้าง คอมเมนต์เชิงต่อมานี้เหมือนประชดประชันเวียดนามนิดหน่อยนะครับ คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ โรคเรื้อรังนั้นมันก็ยังแก้ไม่หายอยู่วันยังค่ำ คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่าทั้งครูและนักเรียนนั้น เราต้องไปฝึกที่ญี่ปุ่นบ้าง ปีหน้าเราจะชนะไทยแน่นอน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามถัดมานะครับได้กล่าวว่า ถ้ามีเซต4นั้น ถ้าเราเล่นได้เหมือนเซต3เราอาจจะชนะก็ได้ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่า หากขั้นตอนที่ 1 นั้นมันล้มเหลว แสดงว่ามันยังล้มเหลวอยู่วันยังค่ำ คอมเมนต์เวียดนามถัดมานะครับได้กล่าวว่า ซึ่งมหาเศรษฐีทั้งหลายของเวียดนามนั้น เราต้องมาลงทุนเกี่ยวกับวอลเลย์บอลบ้างนะ คอมเมนต์ท่านต่อไปเลยนะครับได้กล่าวว่า ความกดดันของผู้ชมนั้นมันแย่มาก ฉันรู้สึกสงสารผู้เล่นเวียดนามมากในตอนนี้ คอมเมนต์ท่านนี้มีการเปรียบเทียบนิดหน่อยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ สโมสรนั้นต้องมีการลงทุนในการจ้างโค้ชญี่ปุ่นมาฝึกสอนบ้างนะ คอมเมนต์ของท่านต่อมานะครับได้กล่าวว่าเวียดนามก็เล่นดีอยู่นะ แต่เราแค่ไม่มีโชคเท่านั้นเอง คอมเมนต์เวียดนามถัดมานะครับได้กล่าวว่า ขอให้สมาคมเรานั้นส่งเสริมนักกีฬาของเราบ้างนะ ไปฝึกซ้อมญี่ปุ่นก็ดี คอมเมนต์เวียดนามถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่า ผู้เล่นวันนี้ของเราก็เล่นได้ดีนะ แต่เรานั้นแพ้เสียแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่า เซต 4นั้นเวียดนามเหมือนผีเข้าผีออกเลย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่า แม้ว่าไทยจะเก่งกว่าเวียดนามมากนัก แต่ฉันว่าเวียดนามเราก็เล่นได้เท่าเทียมกับมันเลย เป็นการทุ่มเทสุดหัวใจของโค้ชและผู้เล่นของเวียดนาม เราควรภูมิใจนะที่สู้กับยักษ์ใหญ่ของเอเชียได้ คอมเมนต์เวียดนามถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่าการที่พวกเราแพ้นั้นมันช่างน่าเศร้ายิ่งนัก แต่เราก็ดีใจนะที่ได้1เซตมาจากไทย คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมานะครับได้กล่าวว่า คุณภาพของเวียดนามในวันนี้มันต่ำมาก เราไม่มีการลงทุนเลยหรือไง แพ้น่ะดีแล้ว และขอแสดงความยินดีกับไทยด้วย คอมเมนต์นี้ชมไทยนะครับ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยครับ ชัชชุอรและพรพรรณนั้น เขามีฝีมืออยู่ระดับโลกที่แท้จริง คอมเมนต์เวียดนามต่อมานะครับได้กล่าวว่าชุดนี้นั้นเล่นกับไทยแพ้ไม่เป็นไร เซตที่ 3 นั้นเราเล่นดีนะ แต่เราเสียอย่างเดียวคือ เรามีจิตวิทยาน้อยไปหน่อย และตื่นเต้นมากเกินไป เซตที่ 4 ก็ดูเหมือนสั่นๆด้วยนะ คอมเมนต์เวียดนามถัดมานะครับได้กล่าวว่าแพ้นั่นน่ะไม่เป็นไร แพ้แบบนี้มันน่าเบื่ออยู่นะ คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่า เราเป็นผู้แพ้ที่น่าผิดหวังอีกแล้ว คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าไทยนั้นยังมีคลาสมากกว่าเวียดนามเสียอีก คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่า ไม่แปลกใจหรือไงทำไมคนเขาวิจารณ์กันเยอะ เหมือนว่าเวียดนามนั้นแรกๆเหมือนจะได้เปรียบนะ แต่ไปมาไปมาก็แพ้อีกแล้ว คอมเมนต์เวียดนามถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่า ประเทศไทยนั้นก็ยังเป็นอุปสรรคในการเอาชนะอยู่เรื่อยมา คอมเมนต์เวียดนามคนต่อไปเลยนะครับได้กล่าวว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มเวียดนามนั้นไม่ค่อยดีนัก คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่า วันนี้ผมหลับถึงตอนบ่าย ผมฝันว่าเวียดนามนั้นแพ้ต่อไทยไป 3-1 เซต ปรากฏว่ามันก็แพ้จริงๆ มันช่างน่าสยดสยองเหลือเกิน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่าเวียดนามนั้นชนะสักเซตหนึ่งก็ยังดี คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่าเวียดนามนั้นไม่ต้องการชนะจริงๆใช่ไหม คอมเมนต์ท่านต่อไปเลยนะครับได้กล่าวว่า ฉันไม่รู้ว่าเวียดนามนั้นมียาต้านการพ่ายแพ้กับไทยหรือเปล่า คอมเมนต์เวียดนามถัดไปนะครับ จิตวิทยานั้นสำคัญจริงๆ คอมเมนต์เวียดนามถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่า อยากกินไทยแลนด์ต้องส่งผู้ชายมาเล่น 80 คนถึงจะชนะไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามถัดมานะครับได้กล่าวว่า เรานั้นตามหลังไทยมา1 สเต็ปอยู่เรื่อยมา คอมเมนต์แฟนเวียดนามถัดไปนะครับได้กล่าวว่า แข่งมากี่ครั้งแล้ว และก็ยังปรับปรุงอยู่เรื่อยมา มันช่างน่าเบื่อ คอมเมนต์เวียดนามถัดมานะครับ จิตวิญญาณของเวียดนามวันนี้ไม่ค่อยดีนัก คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยนะครับ เวียดนามนั้นยังคงมีสภาพจิตใจที่ทรมานอยู่ในทางจิตวิทยา จิตวิญญาณที่ไม่ปะติดปะต่อกันนั้น ไม่สามารถเข้าไปสู่ระดับโลก เช่นเดียวกับไทยได้หรอก คอมเมนต์แฟนเวียดนามถัดมานะครับได้บอกว่า นึกว่าจะแพ้ 3-0 ซะอีก แต่เราได้ 1 เซตจากประเทศไทยนั้นก็ดีอยู่ คอมเมนต์ท่านต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่าอีกครั้งหนึ่งที่จะบอกว่าเวียดนามชนะ แต่ผลลัพธ์นั้นมันก็เห็นเห็นกันอยู่ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่า หลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้ เวียดนามจะไม่กลัวไทยอีกต่อไปแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม หลังจากที่พ่ายไทยไป 3-1 เซต ทำไมฉากนี้มันคุ้นๆจัง แค่เห็นแบบนี้ฉันก็เศร้าแล้ว จบไปแล้วนะครับทุกคนกับคอมเมนต์และความเห็นของชาววอลเลย์บอลชาวเวียดนาม หลังจากที่พ่ายต่อไทยไป 3-1 เซต ในซีวีลีก 2024 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยที่สามารถคว้าแชมป์รายการซีวีลีกทั้งสนามที่ 1 และสนามที่ 2 ได้สำเร็จครับ แล้วผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ